คุณเชื่อหรือไม่ว่าในโลกใบนี้จะมีนางเงือกอยู่จริง ว่ากันว่าเจ้าสิ่งนี้อาจจะมีอายุถึง สามร้อย ปีเลยทีเดียว เพราะนี่คือการค้นพบซากนางเงือก ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นในอดีต นางเงือกเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังพิเศษ หากใครได้พบเห็นหรือได้ครอบครองซากของนางเงือกจะได้รับพรอายุยืนยาว และในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ได้มีการตรวจสอบซากที่เก็บรักษาไว้อย่างลึกลับในศาลเจ้าแห่งหนึ่งในเมืองอาซากุสะประเทศญี่ปุ่น เชื่อกันว่ามันอาจถูกจับได้โดยชาวประมงในมหาสมุทรแปซิฟิกในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ซึ่งซากนางเงือกร่างนี้มีลักษณะคล้ายกับร่างกายของมนุษย์แต่กลับมีหางเหมือนปลายาวกว่า สามสิบ เซนติเมตร ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือใบหน้าของซากนี้มีลักษณะคล้ายมนุษย์และดวงตาที่หลับสนิทราวกับว่านางเงือกผู้นี้กำลังพักผ่อนอยู่ในก้นทะเลมานานหลายศตวรรษทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกถึงความลึกลับและความน่าสะพรึงกลัว ภายหลังนักวิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการวิเคราะห์ซากนี้และพบว่านางเงือกร่างนี้มีลักษณะผสมระหว่างโครงสร้างของปลาและสัตว์อื่นๆที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างประณีตเพื่อเป็นเครื่องบูชาทางศาสนาในสมัยโบราณ แต่ถึงอย่างไร ความเชื่อเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาและยังคงถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้